สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ช่องวุธกาฬสินธุ์นะครับ อีกแล้ววันนี้นะครับ อยู่กับ อาจารย์ยังต๊อกนะครับ
นี่ครับ
พ่อใหญ่ยังต๊อกนะครับ จะมา สัมภาษณ์อาจารย์ว่ากำลังทำอะไรอยู่นะครับ ตอนนี้ เป็นกำลังกันคุมงานครับ คุมงาน
ขุดบ่อขุดสระก็ว่าไป
ครับ บรรยากาศ เพิ่นนั่น พามาคุ้มมัน ขุดสระครับผมของที่พุเนาะ ก็ ให้อาจารย์คุมใช่ไหม
ก็ ขุดสระก็ เครือข่ายเรานั่นล่ะเพราะว่าเราสิ จัด เฮ็ดเป็น สถานที่ไลฟ์สด
ปล่อยปลาไหมอาจารย์
ปล่อย ว่าสิ ว่าจะ
แล้วก็
อยากได้ปลาฉลามกับปลาโลมามาปล่อย
กับ ลงไปเล่นได้เนาะนะครับ
ได้คันบ่ย้านปลาฉลามกิน
จะเลี้ยงปลาอย่างฉลาม
เรียกปลาฉลาม
ปลาปลาวาฬ
เออปลาโลมาไปซั่น
โอ้โห เพราะสระใหญ่มากเลยนะครับ
พูดพูดข้าง
อืม
นะ นะ
แล้วชมบรรยากาศครับ สระใหญ่นะครับ สระใหญ่มากเลย ตัดผมไม่น้ำครับ ตอนนี้ก็คุมเข้มเลยนะครับ ว่า ว่าจะเอาแบบกว้างส่ำใดนะครับอาจารย์ กว้างส่ำใดลึกส่ำใดเห็นบ่
เอากว้างซ้ำนี่ละ กว้างซ้ำนี่ความเลิกกับซ้ำนี่ความเลิก
อืม
อยู่ระหว่างห้าเมตร
ครับ
เพราะว่าคันมันสูงคันใหญ่
อืม แมคโครกำลังส่ง รถแมคโครก็ติดต่อได้นะนะครับ แต่กว้างนะครับประมาณ
ข้างรถไฟเขา
สิบยี่สิบเมตร ลึกประมาณ สองสามเมตรนะครับ ความลึกประมาณสามเมตรเนาะ
ห้าเมตร
ห้าเมตร
เพราะว่าคันสูง
กว้างเท่าไหร่ครับ
กว้างประมาณสี่เมตร
กว้างสี่เมตรเนาะครับ กว้างสี่ยาวสี่
บ่อยอ่ะ เก้า
อ๋อ
ว่าง่ายๆว่าเป็นบ่อขนาดใหญ่ พื้นที่ประมาณสองไร่
สวยมากเลยนะครับ ใหญ่นะครับพี่น้อง นี่เท่าไหร่นะอาจารย์ ยาวเท่าไหร่นะ
นั่นก็
ยาวกี่เมตร
โอ้ ประมาณไว้หรือ ทุกทุกทาง
อาจารย์ก็ พามาคุม คุมเข้มนะครับ รถ แมคโคร บรรยากาศนะ ก็
มันก็มันสิยาวว่าสุดหนทางเข้าบ้าน
บ่ได้ปลูกข้าวเลยเนาะ
บ่แล้วจกพรรษาแล้ว
เลี้ยงปลาอย่างเดียว
เออ แล้วก็จะ
แล้วก็ทำเป็น ทำเลบ่
แล้วก็สิ
บรรยากาศ
ปลูกกกไม้อ้อ
ปลูกผักเนาะ
ปลูกผักปลูก
ต้นไม้
กกไม้
ครับ
หาอันต้นไม้ที่กินผลได้กินหน่วยได้คือจั่งบักม่วง
ครับ มันมืดนะอาจารย์
บักม่วงบักมี่บัก อิหยังที่มันกินได้
อืม
ปลูกให้มันเป็นร่ม
ครับ
อนาคตถ้าป่าใหญ่เราก็ อาจจะ เปิดเป็นไอ้บ่อตกปลา
ครับ บรรยากาศนะครับพี่น้อง วันนี้ กับอาจารย์ยังต๊อกมา คุมงานนะครับ <laughs> จก หนอง จกจก สระน้ำนะครับ อาจารย์ก็ นั่งคุมเลยนะ <laughs> นั่งคุมเข้มนะครับ อาจารย์ใหญ่ยังต๊อกนะครับ อาจารย์ใหญ่ยังต๊อกก็ นั่งคุมงานอยู่นะครับ คุมเข้มเลยนะครับ ไม่ไปไหนเลยนะครับ คุมขุดสระน้ำนะครับ <laughs> นั่งคุมเข้มนะครับ คุมงานนะครับ นี่ก็ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องนะครับ คลิปอ่า คุมขุดสระนะครับ กับอาจารย์ยังต๊อกนะครับ เดี๋ยว ครับผม ให้อาจารย์ยังต๊อกฝากผลงานหน่อยครับ ผลงาน ฝากผลงานหน่อยครับ
เอาเจ้าก็ฝากแล้วก็แล้วตัวเจ้าเป็นผู้ให้อันนั้นฝาก
<laughs>
เป็นหยังเดียว
เอออาจารย์ยังต๊อกเอ่อ
ไอ้ว่าเจ้าของคลิปเด้อ
ตอนนี้ ยังไม่มี เวลาตอกนะครับ ไม่มีเวลา ก็คือคุม คุมสระน้ำอยู่นะครับ ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องนะครับ ฝากผลงานเพลงนำนะครับ ผู้บ่าวบ้านๆนะครับแล้วก็ ผลงาน อ่าของทีมงานทุกคนนะครับคลิปนะครับ นางกกแต้นะครับ นี่ก็เป็นคลิป คุมขุดสระนะครับสระพิพุนะครับ คุมงานด้วย อาจารย์ยังต๊อกนะครับ ก็ฝากไว้ท่านนี้ก่อนนะครับพี่น้องกำลังใจนำนะครับ น้องโชคดีปลอดภัย ร่ำรวยมีความสุขทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ